สบาย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
มาจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวลาวพลัดถิ่นจ้า มาจ้า มื้อนี้พามากินตำข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง มา มาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ
เอากระถินมา
มาจ้าพี่น้อง เอากระถินมา โหยเลยจ้า พอแล้ว เอาเม็ดสด อะไรมาโหยปุ๋ย ปุ๋ยเพิ่มความนัว พี่น้องเด้อ แซ่บๆ รสลายมือเนาะ ไปลายมือเลยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้องเลย มีเวลาจ้ะ ขอมาขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้ะ ว่าจะเป็นพี่น้องใหม่แล้วก็พี่น้องเก่าด้วยจ้ะเด้อ ขอมาขอบใจที่อยู่นำกันดนๆ เนาะ
กระเทียมดอง หวาน
มาจ้ะมา แซ่บ
เผ็ด
เค็มบ่ กรอบสนั่นจอ ผักคะ นี่ครับ ผักกระเฉด โอ้ย
<laughs> โอ้ย เดี๋ยววันฮุบเอง
สนั่นจอเลย จัง ปลาหมึก มะเขือ
ปลาหมึก อดไปแล้ว ต้องไปแล้ว
โอ้ย เบรกบ่ได้หามือเผ็ด โอ้ย ปุ๋ย กินน้ำเบรกบ่ได้พี่น้อง เผ็ด มาจากพี่น้องต่อ เอามีดมาหั่นปลาหมึก
แซ่บเฉย
เผ็ดกับเผ็ด
หอมมันเลย
เผ็ด ผักมันมีแต่ผักเหม็นพี่น้อง ผักคะก็เหม็น ผักกระเฉดก็เหม็น หมากกระถินก็เหม็น
มันนี่มีผักกระเฉดปะผักคะค่ะ มันแซ่บเป็นมัน
คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์
กดติดตาม
กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสาวลาว
พัดทิน
โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะพี่น้องเผ็ดจ้ะ
บ๊ายบาย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย